ฝึกสติ10วินาที ชีวิตดีขึ้นแน่ การเจริญสติ10วินาที เทคนิคสำหรับฝึกง่ายๆ ทำได้ในชีวิตประจำวัน ประเทศไทยนิยมการเจริญสติ ฝึกสมาธิให้อยู่กับปัจจุบัน ซึ่งสามารถปรับทำในชีวิตประจำวันได้ มากกว่าการทำสมาธิ และใช้เวลาเพียง10วินาทีเท่านั้น ก็เจริญสติได้แล้ว หายห่วงเรื่องปัญหาไม่มีเวลาไปได้เลย มาดูกันว่าการเจริญสติ10วินาที มีวิธีปฏิบัติอย่างไร 1. ตั้งใจฟังเสียงรอบตัว ให้หลับตาลง และลองฟังว่า เสียงที่อยู่รอบตัวเป็นเสียงอะไร เราจะได้ยินเสียงหลากหลาย อย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เช่นเสียงเครื่องปรับอากาศ เสียงเครื่องยนต์ของรถยนต์ เสียงเท้าคนเดินผ่านไปผ่านมาหน้าห้อง เสียงนกร้องที่หน้าบ้าน เสียงพิมพ์คีย์บอร์ดของโต๊ะตรงข้าม พอตั้งใจฟัง เราจะได้ยินเสียงที่หลากหลายเช่นนี้ ให้ลองฟังเสียง โดยที่ไม่ใส่ความรู้สึก หรือประเมินว่าเสียงนี้เป็นเสียงที่ดีหรือเสียงรบกวน การไม่ให้คุณค่าต่อเสียงที่ได้ยินเป็นเรื่องที่ดี เราจะรู้สึกไม่กดดัน ไม่ตึงเครียด เพราะโดยปกติแล้ว มนุษย์เรา มักจะหงุดหงิดต่อเสียงรบกวนอื่นๆ เช่น เสียงคนคุยโทรศัพท์เสียงดัง เสียงเด็กร้อง ในตอนแรกอาจจะดูยาก แต่ให้ลองตั้งชื่อ เสียงที่เราได้ยินดู เมื่อทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ การประเมินคุณค่าของสิ่งต่างๆ ก็จะหมดไป เราจะรู้สึกว่าตัวเองกำลังฟังเสียงอย่างแท้จริง ในตอนนั้นเราจะรู้สึกสงบ และผ่อนคลายอย่างมาก 2. ฝึกสติผ่านประสาทสัมผัสทางนิ้ว ค่อยๆเอานิ้วชี้ และนิ้วหัวแม่มือข้างที่ถนัด เคลื่อนมาใกล้ก่อน ก่อนที่นิ้วจะแตะกันให้ค้างไว้ก่อน จากนั้นค่อยๆเคลื่อนนิ้วเข้าหากัน และเมื่อเคลื่อนนิ้วเข้าแตะกัน จะทำให้ความรู้สึกถึงอาการที่แตะกันแล้ว เพียงเท่านี้ เราก็จะทำนิ้วมือเป็นวงกลมได้ จากนั้นค่อยๆคลายนิ้วออกจากกัน และรับรู้ถึงอาการที่นิ้วห่างออกจากกันแล้ว ตอนที่นิ้วมือห่างออกจากกัน อาจจะรู้สึกถึงได้ยากมากกว่าตอนที่นิ้วมือแตะกัน นอกจากนี้ ถ้าตื่นเต้นหรือประหม่า ระหว่างการทำ อาจจะกลั้นหายใจ ขอให้อย่าพยายามกลั้นหายใจ 3. หายใจทางท้อง การหายใจทางท้อง เวลาที่สูดลมเข้าไป กระบังลมจะหดตัวลงต่ำ ทำให้ท้องยื่นออกมาและพองขึ้น เมื่อรู้สึกถึงการพองแล้ว ให้เรารู้สึกถึงการกำลังพองหรือพองแล้ว และเมื่อท้องยุบตัวลงไป ก็รู้สึกถึงการยุบและยุบตัวแล้ว เนื่องจากเรามีเวลาในการฝึกสติอยู่10 วินาที ดังนั้นให้ฝึกรู้สึกตัวด้วยการสังเกตอาการที่ท้อง พองแล้วยุบ ซ้ำกัน3 ครั้ง ถือว่าเสร็จสิ้น เพียงเท่านี้ก็จะทำให้การรู้สึกตัวชัดเจนมากขึ้น 4. ฝึกสติด้วยการกิน เมื่ออาหารคำแรกเข้าปากไปแล้ว ให้วางช้อนส้อมลง การถือช้อนส้อมค้างไว้เป็นนิสัย จะทำให้เรารู้สึกอยากกินในคำต่อไป จากนั้นคือให้วางอาหารไว้ที่ปลายลิ้น คนที่กินเร็ว ข้าวในปากก็จะหมดไปทันทีนั้น เมื่อของกินวางอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดของลิ้น ก็จะเกิดปฏิกิริยาตอบสนองที่เป็นอัตโนมัติ และกลืนอาหารลงไป ดังนั้นระหว่างที่เคี้ยวอาหาร ให้ตั้งใจนำอาหารไปอยู่บริเวณปลายลิ้น เพียงแค่นี้เราก็จะสามารถริมรสอาหารได้อย่างช้าๆ และกินอาหารอย่างช้าๆ ในสภาวะที่มีสติได้ การกินในสภาวะที่มีสติ เราจะได้สัมผัสถึงวัตถุดิบของอาหารที่อยู่บนปลายลิ้น รวมทั้งจะรู้สึกถึงรสชาติของอาหารได้ชัดเจน มากกว่าเวลาที่เรากินแบบปกติ รสชาติของข้าวที่กินเข้าไป โดยไม่ได้คิดอะไรนั้น จะเริ่มรู้สึกชัดเจนมากขึ้น 5. หาสมดุลของเท้าซ้ายและเท้าขวา ยืนตรงและแยกขา ให้ขาทั้งสองข้าง มีระยะห่างประมาณ 2-3 ฝ่าเท้า เริ่มต้นด้วยการเพ่งสติไปที่ฝ่าเท้าด้านซ้าย และเมื่อเวลาผ่านไป 5 วินาที ให้ค่อยๆเคลื่อนจุดสมดุล จากตรงกลางระหว่างเท้าซ้ายและเท้าขวา ไปยังด้านซ้ายด้านเดียว เมื่อน้ำหนักของร่างกายทิ้งไปยังเท้าซ้ายแล้วประมาณ 90% เราจะรู้สึกถึงความหนักที่บริเวณเท้าซ้าย ให้ตั้งใจอย่างมีสติ จากนั้นให้เพ่งสติไปยังฝ่าเท้าด้านขวา ตอนนี้ท่าเดินของเราอาจจะกำลังใช้ปลายเท้าขวาแตะอยู่ที่พื้น จากนั้นค่อยๆย้ายจุดสมดุลไปยังเท้าขวา เราจะรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของน้ำหนักจาก 10% เป็น 90% ด้วยเวลา 10 วินาที เราอาจจะฝึกสติด้วยวิธีนี้ได้เพียงครั้งเดียว แต่หากมีเวลาอยากให้ลองสัมผัสจุดสมดุลที่เปลี่ยนแปลงไป จากเท้าซ้ายไปยังเท้าขวาจำนวน 2-3 ครั้ง ถ้าความรู้สึกตัวยังไม่ชัดเจน ก็ให้ทำความรู้สึกถึงเท้าซ้าย หรือกำลังรู้สึกถึงจุดสมดุลก็ได้ วิธีฝึกสมาธิคลายความเครียด ฝึกจิตอย่างไรให้ใจไม่เครียด วิธีฝึกสมาธิคลายความเครียด หรือเรียกสั้นๆว่า การพักหายใจ 3 นาที เป็นส่วนหนึ่งของการบำบัดจิตด้วยการใช้สติ เป็นวิธีง่ายๆที่ช่วยในการลดความเครียด และดึงจิตมาอยู่กับตัว ไม่ว่าจะไปที่ใดก็ตาม มาดูกันครับว่า ฝึกสมาธิคลายความเครียด มีข้อดีและวิธีปฏิบัติอย่างไร ใช้เวลาเพียงสั้นๆ การปฏิบัติจะใช้เวลาเพียงสั้นๆ ทำระหว่างพักผ่อนหรือพักดื่มกาแฟก็ได้ ทำให้เหมาะกับการลดความเครียด ความหงุดหงิด ความกังวลที่เกิดขึ้นในทุกวัน เปรียบเสมือนเครื่องคอมพิวเตอร์เก่าๆ ที่ต้องเปิดเครื่องใหม่ รีเซ็ต เมื่อหน่วยประมวลผลของเครื่องติดขัด จากการใช้งานหลายๆ อย่างพร้อมกัน เมื่อเรียกฝ่ายไอทีมาช่วยแก้ไข สิ่งแรกที่เขามักจะถามคือ ลองรีเซ็ตเครื่องหรือยัง แม้จะฟังดูตลก แต่นี่เป็นคำแนะนำที่ได้ผลสำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องเก่า และจิตใจของมนุษย์ ฝึกสมาธิช่วยอะไรบ้าง การทำสมาธิจะช่วยลดความยุ่งเหยิงของพื้นที่ที่ทำงาน ทำให้มองเห็นว่า อะไรเป็นอะไร อะไรชัดเจนขึ้น และยังช่วยมุมมองกลับ ทำให้สมองทำงานได้สะดวก และมีประสิทธิภาพ และประสานกันได้ดีขึ้น ลักษณะการทำสมาธิสั้น เปรียบเสมือนนาฬิกาทราย คือความสนใจในช่วงแรกจะกว้าง ต่อมาจะแคบลงเป็นจุดเดียว และกลับมากว้างใหม่ แต่ละขั้นตอนใช้เวลาประมาณ 1 นาที แต่สามารถลดหรือเพิ่มได้ตามความต้องการ เปิดใจให้กว้าง อันดับแรกก่อนที่เราจะเข้าสู่การฝึกสมาธิแบบสั้น ก็คือการเปิดใจให้กว้าง ไม่ตื่นมากหรือง่วงซึมเกินไป อยู่ในสภาพที่ตื่นพอดี คือรู้จังหวะของการหายใจ เมื่อหายใจเข้าและหายใจออก สิ่งนี้จะทำให้เกิดความสนใจในจุดเดียว เป็นส่วนสำคัญสำหรับการทำสมาธิเจริญสติ นั่นคือเกิดความรู้แจ้ง ขั้นตอนที่ 1 รู้สึกตัว ไม่ว่าจะนั่งหรือยืน จัดท่าให้สบาย หลังตรง และตั้งใจ หลับตาถ้าทำได้ ตรวจสอบจิตใจและร่างกาย ยอมรับความคิด ความรู้สึก และสัมผัสทางกายทุกอย่าง ที่กำลังเกิดขึ้นมาในขณะนี้ โดยไม่พยายามเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใด เตือนตนเองว่า สิ่งที่ประกอบกันเป็นปัจจุบันนี้ เป็นเพียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางใจเพียงชั่วคราว ขั้นตอนที่ 2 รวบรวมและปรับความตั้งใจ รวบรวมความตั้งใจให้แคบลง เหลือเพียงความรู้สึกสัมผัสของลมหายใจที่เข้า และออกจากร่างกายผ่านรูจมูก ใช้ลมหายใจเป็นเหมือนสมอ ที่ให้ยึดอยู่ในขณะปัจจุบัน อาจสลับไปรู้สึกที่กระบังลมและท้องที่เคลื่อนไหวขึ้นขึ้นลงลงช้าๆ เมื่อตามลมหายใจเข้าและออกจากร่างกายแล้ว สังเกตว่าความตึงของกล้ามเนื้อลดลง และกระดูกเข้าที่มากขึ้น ปล่อยให้ร่างกายเพลิดเพลินกับความผ่อนคลายนี้ เมื่อจิตฟุ้งซ่าน ซึ่งเกิดขึ้นได้ ให้ดึงกลับเข้ามาสู่ลมหายใจช้าๆ ขั้นตอนที่ 3 ขยายความตั้งใจ ดึงความตั้งใจไปอย่างทั้งร่างกาย ใบหน้า ไหล่ อก ท้อง เท้า ขา แขน ไหล่ หากมีความรู้สึกไม่สบายเกิดขึ้นในส่วนใด ให้รวบรวมความสนใจไว้ที่ตรงนั้น จำไว้เสมอว่า จะไม่กดความรู้สึกไม่สบายนั้น แต่จะรับรู้และยอมรับ ถามตนเองว่า ความรู้สึกเหล่านั้นเป็นอย่างไร เท่าที่เป็นอยู่นั้น ไม่พยายามอธิบายหรือกดข่มความรู้สึกเหล่านั้น ขณะที่กำลังหายใจเข้าและออก ให้นึกถึงภาพว่า กำลังหายใจเข้าและออก ไปยังบริเวณที่เกิดความรู้สึกนั้น เมื่อรู้สึกสงบขึ้นกับความรู้สึกนั้น จึงค่อยๆขยายความตั้งใจไปทั่วร่างกาย และสังเกตว่า แต่ละที่ แต่ละขณะนั้นรู้สึกอย่างไร นั่นคือที่ที่ควรจะอยู่